วางวาง
Let's go.
หมดยังมีแค่นี้ใช่ไหม
หมดแล้วฮะ
โอเคเดี๋ยวมา
ไอ้ suppressor นั้นผมไม่แน่ใจว่าใส่ snipe ได้ไหมนะ
ได้ได้ได้ ไป
ไอ้พวกของแต่งปืนผมเก็บดองไว้ในคลังเพียบเลย
เห็นแล้ว ไม่ไม่เองมันไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะเออน้องที่เล่นดูหน้า เสียงมันหายไปเลย มามารีบ มามารีบมามีมีมีนะ เข้ามาแล้วขึ้นมา ตัดไม่ขาด
เกมตื่นเต้นเหมือนเดิมเลย ฝั่งนู้นตึกปีกนู้นเขาเขายิงกันแล้ว
เฮียโดนบอสฆ่าแล้วมั้งเนี่ยฝั่งนู้นน่ะ
Heading to this way.
พี่ว่าโดนบอสฆ่าวะ นี่แฮกคอแฮกคออยู่ข้างล่าง
Enemy signal. Hostile detected.
สอง สแกนเจอสองตัว
Loading new map. Move there.
ข้างบน
Enemy located.
ตัวไหนข้างบน
ข้างบนด้วย เส้นโยงไปข้างบน
โอเคโอเค
สามตัวละครบละ เราระวังตรงนี้นะ
Wait for my
มันโยงข้างบนทั้งสามเส้นเลยนะพี่
Watch out for the flash. Swapping mags.
เดี๋ยวนะนะข้างนอกกันบอดปะ โอเคน่าจะบอด
หมดละ
โอเคฮะ โอ้
นี่จะเซตฟรีอ่ะ เซตฟรีกำๆเลย
ผมผมขอกระเป๋าได้ไหมมีมีกระเป๋าฟ้าสักอันไหม
เอาเลย นี่ในศพไง ไม่มีเหรอ
โอเคครับ
เฮ้ยเอ็งไม่ได้เอาหมวกฟ้าเอ็งไม่ได้หมวกฟ้าไหมพี่เหรอ
มีมี
ใช่ปะ
เออว่ะ
ไม่เป็นไร
ใช่อะ <laughs> โคตรโคตร
ไม่เป็นไรพี่ว่า
ผม
พี่ก็ว่าหมวก
ผมผมว่าผมซื้อมาแล้วแต่น่าจะไม่ได้หยิบใส่กระเป๋าไว้อะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ใช่หรอกถ้าถ้าพี่โดนยิงนัดเดียวพี่ร่วงเลยไง
เออ ผมเปิดห้องใหญ่ครับพี่
น้องเปิดเลย น้องดวงดีอะ
เดี๋ยวถ้า ผมเจอหมวกฟ้า
All units, airdrops have been deployed all around the map.
ตามกล่องเลย ผม ตอบพี่
Proceed to search for items needed for the operation.
ผมว่าน่าน่าจะมีมั่งนะพี่ไอ้พวกกล่องอุปกรณ์เนี่ยมันมีโอกาส drop ของอยู่
ไม่น้องน้องไปเปิด น้องไปเปิดห้อง safe นั่นด้วยนะเปิดได้ไอริเวอร์อีกอัน
อ๋อครับผม
ไหนวะไอดอป
Move there.
โอ้โหไอดอปอย่างไกลเฮียไม่ไปแล้ว
ซีเมนต์เหรอพี่
นู่น ทางแยก
โอ้โห ไกลจัดเลย
แล้วศพบอสอยู่ไหนวะ
Wow.
ไม่เห็น แต่บอสน่าจะตายแล้วเพราะเพลงเงียบ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันมีศพบอสอยู่บอสตายแล้ว แต่ประเด็นคือศพบอสอยู่ไหนน้องลองหาที่แถวแถวตรงศพไอ้พวกนั้นนะ หาศพบอสให้หน่อย
ครับผม ไม่เห็น
มีดิมันจะไม่มีได้ไง
เห็นนะ
This might be useful.
ข้างล่างข้างล่างเลย
สองโมงเหรอเออมามามาพี่เอา
ผมว่าน่าจะข้างล่าง
ทำไมก่อนเลยสามหกอ่ะ
ไม่เจอ อันนี้
ไอ้น้อง น้องโฟลิน โอ้โหนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หนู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 
โอ
หนูหนูให้ค้อหนูให้คอ น้องศพพี่เลยเล็งเล็งเลย
ข้างนอกเหรอพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงท่อเลย
No secrets under my arrow.
ปลาปลาปลาฮานูเลยปลาฮานูใส่เลยหน้าเลยอยู่ข้างหน้าเลยตรงนั้นแหละ
Enemy located. Where are you going?
เออ
Do better next time.
เนี่ยหนูไอสัตว์
โอ้โห อุ้ยเชี่ย
อ่าเหี้ยปืนกูเปลี่ยนเปลี่ยนปืนกูไปอีก
บอทมันสโมกใครอะ
ไม่รู้
เห็นนะ ผมรู้สึกแปลก
มีคนใช่ไหม
ๆคือบอทมันสโมกใครอยู่ชั้นล่างอะพี่
มีหนูดิ หมวกแตกเลยวะไม่มีหมวกเลยแล้ว
ชื่อใครเปิดกระเป๋า <laughs>
มีหมวกฟ้าเหลือไหม
ผมผมมีซ่อม ผมผมมีซ่อมหมวกทองอยู่พี่
ไม่ไม่พี่ต้องการหมวกตอนเนี้ยพี่ไม่มีหมวกเล่น
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองหาว่าแบบ คือบอทมันสโมกใครอยู่ชั้นล่าง
หนูก็บอกอยู่หนู
ผมสแกนก่อน ไม่เจอ เป็นไฟไม่ได้
ไอ้ไอ้
ผมไม่
ไอ้คอมพิวเตอร์แดงนี่มันออกบ่อยอย่างวะ ที่ได้แก
ผมไม่เคยได้คอมพิวเตอร์เลยนะพี่
ไอ้คอมพิวเตอร์แดงไง
เป็นเป็นของ
ที่เองเคยให้พี่อ่ะ
อ๋อ
ได้แกเนี่ย
อ๋ออ๋ออันนั้นเหรอ
ออกออกบ่อยยิ่งไหม
สแกนใครอะสแกนใครอะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ของเรา ระวังด้วย
เนี่ย ฝั่งนู้นเหรอพี่
ไม่รู้อ่ะ ระวังแล้วกัน พี่ไม่มีหมวกเล่นวะพี่ต้องการ
เพื่อนก่อหมดแล้วอะ
พี่ต้องการหมวกด่วนเลย ต้องเล่น safe safe
เออรอบนี้ได้ได้ของม่วงพี่ของทองไม่ได้เลย
อืม
เพื่อนก่อหมดอะเดี๋ยวเดี๋ยว
เองเองเองรีเองรีออกเข้าใหม่ได้นะไอ้น้องที่เล่นให้คออ่ะไอ้ที่เล่นลูน่า รีเข้าออกใหม่ได้นะ รีเข้าออกใหม่อะงงปะ
เดี๋ยวผมวิ่งไปหาเพื่อน
กด กด กดออกจากเอ้ยไม่ออกจากเกมนะกดปิดหน้าต่างอ่ะ ปิดหน้าต่างแล้วก็เปลี่ยน แล้วก็กดกากบาทออกอ่ะแล้วก็เข้าเข้าใหม่อ่ะให้มันเหมือนเหมือนเหมือนให้มันหลุดอ่ะ
ของใครอะเดี๋ยว
ไวไวรอนมาวะ
ระเบิดใครอะ
ไวรอนมาไวรอนมา
เอาแล้ว เออที่ที่ที่แตกกันเกาะเกาะหรือ เกาะหรือหมวกอะ บนหัวผมพี่ เดี๋ยวผมรอสแกนได้อีกรอบ จะเช็คก่อนว่ากี่ตัว ครับ
ได้ยินยัง
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้วครับ เออไอ้เกาะเกาะที่แตกเอ่อหมวกเสื้อเสื้อหรือหมวกครับ
ได้ได้ได้แล้วตะกี้เจอซ่อมเกาะ
นี่ครับ มันมันวิ่งอยู่บนหัวครับ ตัวเดียวพี่ตัวเดียวเลย
ไมลอนใช่ไหมเอง
สแกนโดนแค่ตัวเดียวใช่ครับ
เองข้ามมาได้ไหมที่อยากได้หมวกอ่ะ
ไม่นะแต่ตัวที่ส่ง skill มาไม่ใช่ไวรอน
แปลว่าอยู่นอกระยะอะดิ
มีสองตัวไม่ก็สามอะไม่สองก็สาม
แอบทำไมเส้นมันอยู่ไกลเหรอ เฮ้ยออกไปละ
เนี่ยตัวนี้แหละ
ไปเช็คหน่อยว่าอยู่ไหน โอเค อยู่ตรงนี้ชั้นบนพี่
ตรงไหน
ไอ้ แถวแถวตรงหัวมุมตรงนี้พี่ไอ้ตรงบันไดทางขึ้นฝั่งนี้ ครับผม เสียงเสียงเท้ามากกว่าหนึ่ง ใช่จริงด้วย นกเช็คอีกแล้ว ลบเลย หน้าประตูเลย
มันรู้ใช่ไหมว่าเราอยู่ในห้อง
มันน่าจะรู้แล้ว มันมันมีอยู่สองห้องนะครับฝั่งนี้ คืออีกห้องนึงมันเปิดประตูทิ้งไว้อะ น่าน่าจะรู้แหละเพราะไอ้ทางออกมันไม่ได้ถีบ อีกแล้วเหรอนกอีกแล้วเหรอ ข้างบนมีร่องนี่หว่า สองตัวใกล้ๆสามตัวแหละไม่ไม่ใช่แค่สองหรอกหน้าประตูเลย
อืม
ใช่ไหม ไอ้เส้นสีส้มนี่คือใกล้มากใช่ไหมครับ
ใช่ มันจะมีเหลืองส้มแดง
เนี่ย อันนี้ส้มอะครับ ส้มกับเหลืองอะตอนนี้
ส้มมาใกล้เองมาก
โอ้โดนโดนนะครับเมื่อปามีดโดนนะเมื่อกี้ เดี๋ยวนะปามีดโดนหลังประตู เขาอยู่ผมว่าเขาดักหน้าประตู
แฟดไหมล่ะเดี๋ยววิ่งไปเปิดประตูให้
เออมีครับมี โอ้โห โอ้ โห
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ฝั่งซ้าย
สองทางเลยอะ
ไหน หลังประตูใช่ไหม
ข้างล่างครับข้างล่าง ใช่ครับใช่
มันดาวหนึ่งอะนะน่าจะชุบอยู่
เอ่ออยู่ตรงประตูข้างนอกหนึ่งตัวครับ ยังไม่ได้ยินเสียงทุบเลย ผมเปิดประตูออกไปจังหวะโคตรแย่แล้วเมื่อกี้แฟดฝั่ง ซ้ายกับฝั่งขวา แล้วไอ้ประตูสองบานแม่งเปิดออกมาข้างนอกแล้วแม่งมองไม่เห็นฝั่งนู้นนะ
อืมไม่เป็นไร
โอ้
มันมีแค่สองตัว
You're still breathing.
มีสอง ตัว
Take it easy.
เออเมื่อกี้เปิดออกไปเห็นสองตัวครับมันดักซ้ายขวา
งงว่าตัวขวาที่ดาวไปศพอยู่ไหน
เหมือนจะในห้องตรงข้ามเราไหมเหมือน ได้ยินเสียงอยู่
Many thanks.
Can you move?
ตอนดูพี่เขาอะ
น้องน้องไม่เปิดห้องเซิร์ฟเวอร์นั้นยังที่ว่า drop ไปนั่นอ่ะ
เปิดแล้วครับได้แต่ของม่วงอะพี่รอบนี้
ไม่ ไม่เจอใช่ไหม
ไม่เจอครับไม่เจอ
โอเค
Thanks.
โหก็แตก เจอเราเตอร์ม่วงอะพี่อันติว
หาศพไม่เจอ อ๋อเจอแล้ว
โอ้โห ตัวเมื่อกี้แสบจัดเลย
อืม
เอาบานประตูเป็นตัวหลบแฟลช
ธรรมดา น้องมาปืนน้องขึ้นไป
ครับผม
เนี่ยเอากระสุนพี่ไปเล่นด้วยอ่ะ พี่ได้
Requesting permission to loot.
พี่ได้ปืนใหม่แล้ว
พี่ผมขอยานใหญ่ได้ไหม
ได้ได้
เออ
ไป ปากกระบอกปืนนี่อยู่ไหนวะ เฮ้ยโทษโทษโทษ ปากกระบอกปืนอะ ปากกระบอกปืนยูซี่เมื่อกี้อยู่ไหน
เออ เออผมไม่ได้เก็บมา
ไม่ไม่ปากกระบอกปืนยูซี่เมื่อกี้อยู่ไหนวะ
เออมัน
drop drop ปากกระบอกปืนให้หน่อย
ผม
เดี๋ยวมาใส่ปะอ่ะ
ผมไม่เห็นเลย
ไม่อยู่มันติดอยู่มันติดอยู่กับยูซี่เองอะเห็นปะ drop ออกมาให้หน่อย
อ๋อ
พี่จะมาใส่อัพ
เออ มันมันไม่ได้เก็บเสียงนะพี่
มันไม่ใช่เก็บเสียงใช่นั่นแหละจะเอาตัวนั้นแหละพี่จะมาใส่อัพเลย
เออของเต็มเดี๋ยวขอเคลียร์ของ เขียวนะ
ได้ไหม
โอเคครับได้ละ
โอเคพี่จะมาใส่ เรียบร้อยใส่ไปแล้ว เอาของน้องแมวอ่ะ
Be a shame not to take it.
ไปที่ประตู น้องโอเคเราซับออกเลยไหม
ได้ครับได้
ไม่น่ามีใครแล้ว
สับออกเลยก็ได้ครับตอนนี้เลือดแปดสิบสามคนแล้ว เดี๋ยวนะไอห้อง equipment ด้านล่างมีอะไรไหมขอไปส่องครับ ไม่มีอะไรเลย
อืม ตายไหมน่ะเอาเอาเอา ไปปาระเบิดเล่นอีก
เออน่าจะเพื่อน
สับ สับเลย สับเลยน้องสับเลยไม่น่ามีแล้ว
ครับผม สับแล้วครับ
Be cautious. The elevator in Zero Dam is activated. You can extract from there now.
Grenade out!
Throwing grenade. Changing mags.
Bird E T A is one minute.
Deploying enemy signals. Let me detect first. Tossing grenade.
Bird is thirty seconds out.
I'm reloading.
โอ้ ยเมื่อไหร่จะ
Throwing frag.
เจอนั่นอีกวะ
Ten seconds left. Be ready to go. The X basket. Welcome back.